น วันนี้มากันอีกแล้วนะคะจะมาให้ดาวโจนส์กันนะคะวันนี้ ดาวโจนส์สิบบนนะคะ วันนี้เด่นๆอยู่ที่สามสองนะคะ สามสองนะคะ ห้าเจ็ดเก้านะคะ สามสองห้าเจ็ดเก้านะคะ ศูนย์ก็เด่นอยู่นะคะวันนี้ศูนย์ก็น่ามานะคะ นะแต่ตัวนี้สิบบนนะคะสิบบน เดี๋ยว ศูนย์ก็จะเป็นถ้ามาก็จะเป็นเก้าศูนย์นะคะ นะ ถ้ามาก็เป็นเก้าศูนย์นะคะ วันนี้อาจจะเบิ้ลนะคะเลขนะคะ ห้าเจ็ด ห้าเจ็ดห้าหนึ่งนะคะ เจาะให้นะคะเจาะเด่นๆให้นะคะ ก็เจ็ดเก้านะคะที่เด่นๆนะคะ ถ้าเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าถ้าไปเป็นห้าสองนะคะ ห้าสองสามสองนะคะ สามสอง เจ็ดเก้าเจ็ด เจ็ดเก้าแปดเก้านะคะ นะก็กลับเอานะคะเก้าเจ็ดนะคะถ้าสิบมาเก้าก็จะเป็นเก้าแปดนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ เก้าเจ็ดเป็นเก้าหนึ่งนะคะ ตัวนี้เลขที่น่าจะมานะคะตามนี้เลยนะคะ วันนี้ขอฝันที่สามกับสองค่ะ สามกับสองตัวนี้นะคะเด่นมากมายก็อยู่ที่สองค่ะ นะเด่นมากมายที่สองนะคะ เลขจะมานะคะประมาณนี้นะคะ สามตัวก็เจ็ดเก้าศูนย์ประมาณนี้นะคะ สามตัวนะคะเจ็ดเก้าศูนย์นะคะ เจ็ดเก้าศูนย์ห้าสองศูนย์นะคะ ห้าสองเจ็ด ห้าสองเจ็ดห้าสองศูนย์ก็ประมาณนี้ถ้าศูนย์มานะคะ สายลากก็ลากสามศูนย์ กับสองศูนย์นะคะ ลากสามศูนย์กับสองศูนย์ค่ะ นะอาจจะแตกได้นะคะลากดักไว้เลย ก็เป็นพรุ่งนี้วันที่สามนะคะทับเก้า เวลามันเดินเร็วนะคะตัวนี้ ทั้งธรรมดาแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะที่ติดตามขอให้ได้ขอให้โดนค่ะบุญมาวาสนาเกิดนะคะบ๊ายบาย